ถ้าเชฟบอกว่าการหั่นใบเตยแบบนี้ทำให้กลิ่นหอมๆหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทันที จะเชื่อไหมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อผิดพลาดที่คนทำกันทั้งประเทศโดยไม่รู้ตัวกันครับ วิธีการที่ถูกต้องจริงๆ คือการหั่นตามแนวยาว หรือทุบให้ช้ำที่สุดครับ ไม่ใช่การหั่นซอยแบบขวางเหมือนที่เราเคยทำกันมา หลักการของมันง่ายมากครับ กลิ่นหอมของใบเตยถูกเก็บไว้ในท่อลำเลียงเล็กๆ ที่วิ่งเป็นเส้นตรงไปตามแนวยาวของใบ การที่เราหั่นขวางมันเหมือนกับการปิดผนึกท่อพวกนั้นทำให้กลิ่นออกมาได้น้อยมาก แต่การหั่นตามยาวหรือทุบ คือการฉีกทำลายท่อให้แตกออกมากที่สุด เพื่อปลดปล่อยกลิ่นทั้งหมดออกมาครับ และหัวใจสำคัญของเทคนิคนี้ก็คือการสร้างรอยแผลให้ได้มากที่สุดครับ ยิ่งเราฉีกหรือทุบทำลายท่อลำเลียงของใบเตยได้เยอะเท่าไหร่ กลิ่นก็จะยิ่งฟุ้งและหอมแรงขึ้นเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆเพิ่งรู้ความลับนี้เป็นครั้งแรก หรือเคยหั่นใบเตยผิดวิธีมาตลอดชีวิต คอมเมนต์บอกเชฟหน่อยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดความรู้ในครัวลึกๆแบบนี้ ก็ฝากสมัครติดตามช่องซับเชฟไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ